นอกจากตัวซิ่นจะสีสันสวยงามแล้วนะคะคุณผู้ชมผืนนี้ยังมีดีที่เชิงอีกด้วยค่ะครูรินได้เชิงมาแพงมากๆนะคะแต่ก็ขายถัวเฉลี่ยนะคะราคาเดิมค่ะเป็นซิ่นสีเขียวค่ะเขียวดูทันสมัยเชิงก็คุมโทนด้วยเฉดสีเขียวเช่นเดียวกันเป็นซิ่นเชิงแดงนะคะซึ่งจะราคาแพงกว่าปกติค่ะครูรินก็เลยเลือกใช้ต่อหัวซิ่นสีแดงเพื่อให้อ่าทั้งสองส่วนทั้งหัวซิ่นและเชิงรับกันนั่นเองนะคะสวยมากๆค่ะผืนนี้ เดี๋ยวครูรินพาเข้าไปชมค่ะผืนนี้เลือกใช้สีแดงมะเหมี่ยวนะคะแดงเบอร์สองค่ะตัวซิ่นเป็นสีเขียวค่ะเป็นเขียวทันสมัยค่ะมีการเข็นปั่นด้ายนะคะด้วยริ้วสีทองแบบนี้เลยนะคะส่วนบริเวณตัวเชิงนะคะเป็นลายสองท้องแบบนี้เลยค่ะเป็นงานยกนูนค่ะเป็นงานยกละเอียดเป็นงานยกที่ทอเป็นพิเศษนะคะแพงกว่าปกติเลยค่ะนี่คือลักษณะของซิ่นสองท้องนะคะตรงกลางซิ่นจะเล่นสีชมพูกับสีเขียวสลับกันไปค่ะซึ่งเป็นเขียวเฉดเดียวกับบริเวณตัวซิ่นที่ครูรินเลือกมานั่นเองนะคะภายในค่ะครูรินบุผ้ากาวแล้วนะคะ ชายทั้งสองด้านโพ้งเย็บเก็บงานเรียบร้อยนี่คือลักษณะของฝีเข็มนะคะแม้ริ้วลายเล็กๆครูรินก็ให้ชนกันแบบนี้นี่คือลักษณะของซิ่นที่แพงค่ะระหว่างชายก็จะมีการเก็บด้วยนกนะคะลายนกคาบนั่นเองนะคะ นี่คือซิ่นพรีเมียมที่ครูรินการันตีว่ามีผืนเดียวเท่านั้นและคุณได้ไปไม่ผิดหวังค่ะราคา หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทส่งให้คุณฟรีทั่วประเทศตัดสินใจก่อนคุณได้สิ่งดีผืนนี้ไปนะคะมีผืนเดียวค่ะสวัสดีค่ะ